เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby. com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้มาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปตอบคำถามนะครับ ที่มีน้องๆหลายคนนะครับผมสอบถามเข้ามากันเยอะมากนะครับ ก็คือ พี่ครับเล่นยังไงครับผมให้ได้ไปเล่นแบบ ในโหมดทีมชาตินะครับผมอ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับผมนะมีน้องๆ หลายคนที่ยังไม่รู้นะครับว่า เห็นผมลงคลิปเออเล่นแบบเจอทีมชาติ ต่างๆนะครับผมหรือว่าบอลนานาชาตินะครับผม อ่ะ ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้นะครับมาเช็คที่ตารางนะครับผมนะ อ่ะ ตรงนี้นะครับผมจะเป็น ลีกนะครับผมสูงสุดที่ผมอยู่นะครับ อ่าผมจะไล่นะครับ ลีกนะครับผมจะมีประมาณ ห้าถึงหก ระดับนะครับตั้งแต่ Academy นะครับผม Academy แล้วก็ Division หนึ่ง Division สอง Division สาม นะครับผม แล้วก็ Division เขาเรียกว่า เอ่อ E Elite นะครับผม Elite Division นะครับผม แล้วผ่าน Elite Division มานะครับผมจะเจอ Legendary Division นะครับก็คือลีกสูงสุดของ Dream League นั่นเองนะครับผมนะ ในแบบตารางแบบนี้นะก็คือ Legendary Division นะครับผมนะสังเกตนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเลยนะครับว่าอ่านตรงไหนนะครับ โอเคนี่ฮะ ตรงนี้คือ Legendary นะครับ Division นะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผม เมื่อทุกคน อ่าเล่นสังเกต ลีกของตัวเองนะครับว่าชื่อนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นชื่อนี้แปลว่าคุณนะครับผมอยู่ในลีกสูงสุดของ Dream League นะครับผมอ่า หลักการก็คือนะครับผมใครที่อยากจะไปเล่นเอ่อบอลนานาชาตินะ ก็ต้องเป็นที่หนึ่งนะครับผมหรือว่าได้แชมป์ในลีกนี้นะครับผม อ่าก็คือนะครับผมได้แชมป์ในลีกนี้นะครับผมนะ ก็คือนี่ครับได้ที่สองนะครับผมไม่ผ่านนะครับผมคุณจะไม่ได้ไปเล่น ในโหมดนานาชาตินะต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้นนะครับถึงจะได้ไปเล่นบอลนานาชาตินั่นเองโอเค หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับนะ น่าจะหายนะครับผม โอเคนี่ครับผมก็มาอธิบายเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะสำหรับใครที่ ยังไม่รู้นะครับผมนะ อ่าหรือว่าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถ บอกเพื่อนๆใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับอ่ะถ้าผมบอกไม่เข้าใจหรือว่างงตรงไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา เล่นในโหมดออนไลน์อีกแล้วนะครับผมจะพาทีมชาติไปทัวร์นาเมนต์สักหน่อย <laughs> นะครับผม โอเคทีมก็ ใช้ระบบนี้ผมว่ามันแบบเกมรุกไม่ค่อยได้ทุกคน นะ แต่มันครองบอลดีแต่ รุกเราน้อยเกินไปหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ สี่ สี่ สอง แล้วกัน เสริมเกมรุกหน่อย อ่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนย์มาร์นะครับ เพราะว่าเนย์มาร์วิ่งเร็ว โรดี้ อืม โอเค โอเค เออ เดี๋ยวตามนี้ก่อนเลยกันนะ น่าจะโอเคสุดแล้ว โอเค ก่อนที่ผมจะไปสุ่มทีมนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆ แบบนี้ต่อไปครับผม โอเค สุ่มทีมฮะ มาดูว่าเราจะเจอ ทีมโหดหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกพอสมควรนะ ไม่รู้ว่าจะมีใครเล่นหรือเปล่า น่าจะมีหรือเปล่าครับ มาดูกันนะ อ่า เจอครับผม เจอ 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 มาฮะ โอ้โห ก็เก้าสิบบวกนี่ครับผม นะ โอ้โห มาดูว่าเจอกับผู้เล่นจากประเทศไหนนะครับ
The players march onto the pitch.
ครับ ขอนำท่าน
They'll be hoping to end the match victorious.
ผู้ชมนะครับมารับชมเกม การแข่งขันนะครับ
Well, we've just got the team sheets in.
ทีมชาติไทย นะครับผม
Let's see how they'll line up.
เออ นี่ครับ ตัวแทนจาก ทีมชาติไทยครับ
This then, how the home team is lining up.
เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าเขามาจากประเทศ
They're playing four one two one two.
อืม ไม่แจ้งนะครับผม
This diamond-shaped midfield supports both defence
เฮ้ยทำไมเขาไม่แจ้งวะ เดี๋ยว ต้อง
and attack.
มาดู อ๋อ มาจากมาเลเซียนะครับผม อ่า
And we're off. This should be an entertaining game.
พอดีเลยนะครับผมวัน
Good ball.
เออ วันที่ สิบห้า นะครับ จะมีการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัด เลือกนะครับ
Finds his teammate.
นัดสุดท้ายของทีมชาติไทยนะครับ เจอกับมาเลเซียพอดี เอาแล้วจังหวะนี้คุณหลุด โอ้โหลูกนี้ได้
Oh, a very badly timed challenge.
ฟรีคิก โอ้โห ผมไปสไลด์เขาเนี่ย นึกว่าจะได้ ยิงเลย แล้วกัน
And he's well offside.
โอ้โหล้ำหน้า รู้นะครับว่าล้ำหน้าก็ยิงไปก่อน เอ่อ
Now it's Griezmann.
กิสมัน
Good possession. It's tight, but a good call by the referee's assistant.
หื มล้ำหน้าไปก่อน เอ้ย ผมรู้สึกว่าใช้แผนนี้แล้วบุกดีนะ บุกดี บุกดี
This is Bale.
โอเค แต่นักเตะอาจจะแบบสู้ความแบบวิ่งยังไงไม่ได้
Good distribution.
แต่จังหวะนี้เปิดเข้ามาข้างใน โอ้โห ไม่ถึงเนย์มาร์ โอ้โหไม่ถึงนี่ครับ
This is Hazard.
แบบเขาถึงบอลก่อนหนึ่งจังหวะตลอดนะครับผม
That's nicely played.
อ่า แล้วจังหวะนี้ โอเค สวย เพื่อน
Played wide.
ชิปมา โอ้ไม่ถึงเนย์มาร์
And this really takes the pressure off the defence.
จังหวะนี้อ่า
Alba. Alba makes the clearance.
โอเค
The ball played back.
นึกว่าจะทะลุมา ยังไง เฮ้ย เกมรับต้องเหนียวเหนียวหน่อยเพื่อน โอเค เปิดเคลียร์ไปก่อน เฮ้ย ไม่พ้น โอ้โห
Volleyed on. Oh, it's tight,
ล้ำหน้าไปก่อนครับดีครับ
referee's assistant.
โอเคอีซอนเปิดเข้าไป โอ้โห
Now
บอลไม่ถึงคุณอากิโร่ครับแต่ยังได้อยู่ โอเคบอลของทีมชาติไทย
Confident pass.
ทีนี้แทง แทงอืมโอ้โหว่าจะส่งให้เนย์มาร์เมื่อกี้เนย์มาร์ไม่เอา
Thrown out by the keeper. Alba.
โอ้ถือว่าแบบ
The clearance.
สู้กันสูสีนะก็แบบ การครองบอลก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่จังหวะนี้อยู่ที่การจบสกอร์
Safety first, back to the
เปิดเคลียร์ออกมาก่อนโอเคสวย วิ่งไม่สู้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวต้อง คืนไปก่อน
Only gonna have one minute of stoppage
ต่อไป
today.
เฮ้ยโอ้โหล้ำหน้า โอ้โห นิดเดียวนะครับ
Just offside.
อืมนิดเดียวจริง โหบวกกันสูสีโอ้โหครึ่งแรก ยังเสมอกันหนึ่งเอ้ยศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
Team talk conjures up some
โอเคนักเตะก็ยังไหว
second period.
นักเตะไหวอยู่ครับนักเตะไหวอยู่อ่ามีเขามีการเห็นตัวอะไรหรือเปล่า นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเรารอเขาสักครู่นะครับผม มาดู การครองบอลก็เราเหนือกว่าแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
It's a second half.
โหเขามีการเปลี่ยนตัวสองตัวเลยนะ
Back towards the centre.
น่าจะมากดใส่เราเลยแหละ เฮ้ยหลุดโอ้โหจังหวะนี้ซอนเฮอร์มิน ซอนเฮอร์มิน ยิงลูกนี้โอ้โหเชิญเสาออกไปเองครับแม่
Well, let's take another look at that.
จังหวะนี้
No yellow card so far. Let's hope it stays that way.
น่าเสียดายแทนเขานะครับ
Kicked outfield.
เดี๋ยวเราต้องเปิดยาวมาก่อน
Oh, well intercepted.
เนมา
Good ball.
ไม่ทัน
Defender in possession.
เขาส่งตัวความเร็วมานะครับผมพวกซอน พวกกัสซี่นะ
Some really fluid passing on display.
น่าจะเอาจริง
Oh, well intercepted.
โอเค ออกไปที่กว้าง
They're just looking to keep the ball.
ไปที่กว้าง
Sends it long.
เปิดยาวมา
Now De Bruyne.
ชิปมาให้คุณอาเกโรเกโรตรงกลางมีเนมา
Just the goalkeeper to beat now.
จังหวะนี้
He goes for goal.
ยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห
What a finish.
เอาเลยครับผมมาแล้ว
Oh, what a stunning goal here as he finds the back of the net with ease.
ครับลูกแรก เคเปลี่ยนมาเน่แล้วกัน
Let's see a replay of that crucial goal.
นี่ครับ เปิดยาวขึ้นมาแล้วคุณอาเกโรเห็นเนมาสอดมาตรงกลางแล้วเนมายิงลูกนี้โอ้โหถือว่า เข้าใจกันมากๆเลยครับผมมีการ
Time for a fresh player to enter the fray.
เปลี่ยนตัวนะครับราฮิมสเตอร์ลิงออกส่ง
Celebrations are over, so the ref starts things up again.
มาเน่เข้า เขาน่าจะเล่นเปิดยาวโอ้โหล้ำหน้า
Definite
ไปก่อนโอเค เราต้องแบบ ดึงเวลาให้ได้มากที่สุดนะครับ มีโอกาสก็ต้องจบฮะ
Oh, Confident goalkeeping there. He chooses to throw this one out.
เขาเริ่มเอาจริงแล้วนะ โอเคสวย โอ้โหไม่สวยละไม่สวยละความเร็วยังไง เมสซี่อยู่แล้วครับจังหวะนี้โอ้โหผู้รักษาประตูโอเค
Keeper collects that one.
โอเคโอเคโอเค จังหวะนี้ไม่ต้องรีบนะครับ ไปขึ้นหน้ามา
Well read.
โอ้โห
Finds his teammate.
ผมแบบกลัวลูกสวนเขามากเลยครับ โอเค
He showed a bit too much to the opposition there.
แทงลูก นี้เออสวยลูกที่สองหรือเปล่า
Good distribution.
ขอ โอ้โหกองหลังแบบ วิ่งเร็วนะต้องยอมรับ
Firmino.
ว่า
He's knocked it long.
เขาเปิดบอลยาวมาจังหวะนี้คืนโกไปเออ
Back to the keeper.
เปิดยาวมาก่อน ใช้ความเร็วของเนย์มาร์ เนย์มาร์ก็
That's nicely played.
ไม่ทันครับเอาจังหวะนี้ โอ้โหยังไม่ได้ครับอืม แล้วจังหวะนี้โอ้โหหลุดครับ หลุดครับจังหวะนี้โกเออ
Easy save. They're running out of chances.
โหเดี๋ยวเปลี่ยนโรดี้ออกมาก่อนนะครับ ให้ดึงเวลาดึงได้ครับผม อ้าวแย่แล้ว
Well intercepted.
โอเคโอเค ไป
He got that pass all wrong.
โอเค
That's not like him at all. Away by Piqué.
ทีนี้มีตัวว่างมีตัวว่าง เออจังหวะนี้แกเรเบลเห็นข้างใน
Oh, that's a foul.
โอ้ได้ฟรีคิกครับผมโอ้โหแล้วเป็นช่วงทดเวลา ครับ
Ref sent him off.
ใบแดงเลยจังหวะนี้
Red card.
อิสโก้ครับ
Let's see what difference the change makes.
เอาเลยครับ เข้าทางเราเลยฮะ โอ้โหจังหวะ
Time for a fresh pair of legs here then.
นี้ การเปลี่ยนตัวด้วย โอเคเดี๋ยวเปิดมง จังหวะนี้ขอถ่วงเวลาหน่อยละกัน มา เปิดแม่นๆแล้วมงลูกนี้ แล้ว
Confident pass.
โอ้โหเราได้สวนหรือเปล่าเอาจังหวะนี้ หมดเวลาการแข่งขันเนี่ยผมโอ้โห ก็เป็นทางด้านทีมชาติไทยนะครับชนะผู้เล่นจาก
Great performance by this player.
มาเลเซียนะครับ
He fully deserves to be named man of the match.
โอ้โห จริงๆเนี่ยผมสุดๆบอกเลยว่า ทีมเขาแบบต้องยอมรับนะว่าเหนือกว่ามากๆนะครับผม แต่ทีมเราถือว่า วางแผนเกมรับมาได้ดีนะครับผม ก็เลยแบบรับมือได้ ได้ประตูมาจากเนย์มาร์นะครับผมเพียงหนึ่งลูกเท่านั้นในนาทีที่หกสิบสอง โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ